ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เรามีคาถาสุดศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง เหมาะสำหรับใครที่กำลังเงินขาดมือ ขาดโชคลาภ ไม่ได้รับความเมตตาจากเจ้านาย หรือคนรอบข้าง หรือมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเอง ให้ลองสวดภาวนา คาถาหงแก้วสารพัดนึก ของหลวงปู่หงษ์แล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน พระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงษ์ ขอพรก็ได้ เจริญกรรมฐานก็ดี เพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งแฝงอยู่ เมื่อพร้อมแล้วให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามนี้ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ปะจะขะ นะเมติ หรือ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะเมติ ปะจะขะ นี่เป็นพระคาถาที่เราคงคุ้นเคยกันดี เพราะมักจะมีกำกับบนวัตถุมงคลของหลวงปู่แทบทุกชิ้น เหตุเพราะว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ เพื่อใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ หลวงปู่ท่านว่าดีร้อยแปดประการ ตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญอยู่ อย่างเช่น นะโมพุทธายะ ก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า และพระเมตไตรพุทธเจ้า เมื่อตั้งต้นด้วยพระพุทธคุณแล้ว อะไรอะไรก็ดีทั้งหมด นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ เป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ กันปืน กันระเบิด หรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าย่อมเป็นบุญแน่นอน ภาวนาบ่อยๆ ดีนักแล ปะจะขะ เป็นบทที่ใช้สำหรับขอพร ขอโชคลาภ จากเทพพรหมเทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจันตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนาจนใจใสสะอาด ดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆจะมีโชคลาภเข้ามา ค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภหรือหนทางในการแสวงหาลาภก็เป็นได้ นะเมติ ถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเลยก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่เล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำมาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กที่หน้าป่าช้า พอจับได้ก็ให้ดื่มนมจากอก จากนั้นตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดแม่พระธรณี ตะกรุดกันโรคเป็นต้น นะเมติแปลว่ายอดน้ำนมของแม่พระธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตรและต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้เรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณีที่ไม่เลือกแม้ว่าจะเป็นใคร เป็นคนดีเป็นคนเลว เป็นพระราชา เป็นโจร ก็มีสิทธิ์อาศัยบนพื้นธรณีนี้เช่นเดียวกัน บุคคลที่สวดบทนี้แล้วพึงทำใจให้ใสสะอาดไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันและกัน ดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนารวมทั้งสามบทจนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่า คาถาหงแก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่งและโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เราปรารถนาเอาเอง เมื่อระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เทพพรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ให้มาก และเมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมอุบัติณสุคติโลกสวรรค์ และเมื่อภาวนาจนขึ้นใจ สามารถไปถึงขั้นฌาน ก็สามารถไปอุบัติเป็นเทพพรหมได้ ดุจดังครูบาอาจารย์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หงส์ที่ใครท่องตามแล้วจะสำเร็จสมหวังสารพัดนึก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องหมั่นทำความดี คิดดีทำดี และขยันทำมาหากิน รับรองว่าชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น หลวงปู่ท่านบอกว่าคนเราเกิดมาต้องหัดเป็นคนพูดจามีสัจจะ รักษาสัจจะ สัจจะนี้สำคัญมาก พูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้ รับปากกับใครไว้ ต้องพยายามทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ อย่าไปรับปากเขา เสียสัจจะเปล่าๆ ท่านว่าเสียสัจจะบ่อยๆ ใครก็ไม่อยากคบ ไม่มีคนไว้ใจ ทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จ เทวดาเขาไม่ช่วย หลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่รักษาสัจจะมาก แล้วท่านบอกว่าอย่าเป็นคนขี้บ่น ลำบาก ยาก ขี้เกียจ เหนื่อย หรือพร่ำบ่นอย่างไร้สาระ ตามอารมณ์ตัวเอง บ่นไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น บ่นไปบ่นมาก็จะเป็นไปตามปาก เหนื่อยนักก็พักไป บ่นมากๆ คนยังไม่ชอบเลย ท่านว่าเทวดาหนีจากหมด อยู่กับหมู่กับฝูงก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนตอแหลปลิ้นปล้อน เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าแบบนี้ เทวดาครูบาอาจารย์หนีหมด สุดท้ายต้องอยู่ตัวคนเดียว แล้วต้องหัดเป็นคนปิดทองหลังพระ คือทำดีโดยไม่ต้องให้ใครเห็น เพื่อหวังจะได้หน้าได้ตา ท่านว่าให้ดูพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้น และคนเราเกิดมา ท่านว่าให้มีความเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่น เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเรา ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจกับเขาก่อน คนเราเกิดมาชาตินี้ท่านว่าเพื่อสร้างความดีไว้ชาติหน้า พาหมู่คณะร่วมกันสร้างบุญ เราทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้น และท่านว่าต้องรู้จักบอกกล่าวแนะนำสั่งสอน บุคคลอื่นให้ตั้งใจทำความดี รักษาศีล แล้วต้องเป็นคนที่หัดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย อย่าเอาแต่ตามใจ หรือตามอารมณ์ของตัวเอง โดยคิดว่าตัวเองเก่ง ฉลาด หรือดีเด่นเกินคนอื่น ให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้หัดสำรวจดูความบกพร่องของตนเองอยู่เป็นเนืองนิด เมื่อเห็นข้อผิดพลาดก็ให้รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดูแต่ข้อเสียของคนอื่น ที่ท่านได้ประทานโอวาทมามากมายนั้น จำได้ไม่หมด แต่สิ่งที่สำคัญ อริยมุนีจะนำมาคิดตรึกตรองทุกวัน เพื่อให้ตนเองนั้นเป็นคนดี ถึงจะทำได้ไม่หมด แต่ก็พยายาม นั่งคิดพิจารณาบ่อยๆ จะได้เกิดปัญญา ตามที่ท่านอุตส่าห์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ศิษยานุศิษย์ท่านใดที่เห็นว่าดีก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ ไม่มีลิขสิทธิ์ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย และอริยมุนีเสกสรรพรหมนุชมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ